คอยเป็นศูนย์บัญชาการประเมินข่าวด้วย
ครับ
การควบคุมกำลังเจ้าหน้าที่ไปเป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ครับ
ถูกต้องไหมคะ
ครับ
เรื่องของการข่าวล่ะคะมีการประสานกับทางฝ่ายความมั่นคงเจ้าหน้าที่ตำรวจยังไงบ้าง
ครับคือทางบชน.ก็จะตั้งศูนย์ของปฏิบัติการของบชน.แล้วก็จะประสานกับทางบชน.ตลอดเวลานะครับ
ค่ะ
ตรงนั้นคือเราทำงานกันอย่างมีระบบแล้วก็ ทางกรมน.กทม.ก็จะมีผู้แทนจากบชน.มาเป็นกำลังพลในกรมน.กทม.อยู่ด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ระดับรองผบชน.แล้วก็จะประสานกับทางผบชน.ไป
ค่ะเวลาทำงานประสานกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยประสานกันยังไงผ่านมาทางศูนย์นี้หรือว่าทางผอ.กอรมนกทมคะ
ค่ะ
ครับการประสานงานก็คือมีในหลายระดับนะครับถ้าระดับทั่วไปเนี่ยก็เกิดเป็นระดับเจ้าหน้าที่ก็สื่อสารกันทาง
ค่ะ
โทรศัพท์บ้างแล้วก็ใช้ การโทรสารบ้างนะครับก็การแจ้งตามรอบของเวลาบ้างนะครับมีระบบอยู่แล้วนะครับในแต่กรณีที่เกิดสถานการณ์ที่มันมีปรับตัวรุนก็ระดับผู้บังคับบัญชาก็จะระดับปลัดกรุงเทพมหานครระดับผู้ว่าก็จะต้องประสานในแต่ละระดับไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วในระหว่างที่มีการชุมนุมถ้ามันมีเหตุความรุนแรงเกิดขึ้น ในส่วนของกอรมนกทมใครเป็นคนสั่งการให้เจ้าหน้าที่ ออกปฏิบัติงานหรือว่าดูสถานการณ์เฉพาะหน้าเอาของเจ้าหน้าที่อะคะ
ครับในหลักการก็คือท่านผอ.รมน.กทม.คือผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับครับ
เรื่องของ การประสานก็จะต้องประสานมือร่วมกับทั้งทางทหารบชน.ทุกฝ่ายด้วยนะคะ การพยาบาลดิฉันอยากจะขอกลับไปที่เรื่องของการ วางแผนกำลังตามผังนี้นะท่านผอ.คะศูนย์เอราวัณสำนักการแพทย์นะกรุงเทพมหานครซึ่งเขาก็มีการประชุมกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มีสปช.คอยที่จะดูแลด้วยทีนี้ ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอันนี้เรามีหลายระดับใช่ไหมคะเราเตรียมแผนยังไงกันบ้างคะ
ครับ การ เข้าไปเผชิญเหตุตามแผนปฏิบัติการทางการแพทย์ในสถานะฉุกเฉินนะครับระดับ ที่1เนี่ยเป็นระดับที่เป็นทั่วไปบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับก็จะมีเข้าคือจุดทั้ง4จุดเนี่ยก็จะให้บริการนะครับตามอาการนะครับถ้าหนักหนาก็ส่งโรงพยาบาลแต่ถ้า ในกรณีที่ระดับกลางขึ้นมาหน่อยนะครับก็อาจจะบาดเจ็บมากมีจำนวนมากขึ้นก็ส่งกลับไปได้ตามแต่ละจุดนะครับแต่ทีนี้ถ้ายกระดับถึงระดับ3เนี่ยบาดเจ็บรุนแรงเกิด เหตุ ที่นอกเหนือความคาดหมายนะครับก็ทุกหน่วยในจุดส่งกลับก็จะเข้าไป ช่วยเหลือนะครับอย่างที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาก็ได้ จุดส่งกลับพวกนี้แหละครับที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วย
ค่ะ ค่ะ การปฐมพยาบาลเบื้องต้นนี้สมมุติไม่มีเกิดเหตุอะไร คุณจิรวรรณพอดีเวลาคนเนี่ยไปอยู่กันเยอะๆเป็นลมเป็นแล้งกันไปนะคะหรือว่ามีอาการไม่สบายเบื้องต้นเตรียมพร้อมยังไงคะ
ค่ะ
เราก็มีชุดประจำ หน่วยเนี่ยนะครับหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เนี่ยจะเข้าไปก็หมุนเวียนกันไปนะครับก็จะประกอบไปด้วย
ค่ะ
แพทย์และพยาบาลของ กรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็จะมีจากศูนย์พวกมูลนิธิต่างๆเขาก็มาช่วยด้วยนะครับก็ประกอบกำลังไปแล้วอย่างที่เรียนว่า
ค่ะ
หน่วยแพทย์เคลื่อนที่เนี่ยของศูนย์เอราวัณเนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องการชุมนุมมากนะครับก็คงไม่น่าห่วงใยอะไรนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วเราแบ่งการทำงานร่วมกับทาง มูลนิธิต่างๆยังไงบ้างคะผอ.คะ
คือทางกับ
แบ่งจุดเลยไหมคะหรือยังไง
คือเขาจะมาประกอบกำลังร่วมกันตามจุดทั้ง4จุดเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
นะครับ
มีสักกี่ทีมในการเข้าไปให้ความช่วยเหลือถ้าเกิดกรณีความรุนแรงหรือมีผู้บาดเจ็บ เพราะว่าเวลาคนมาชุมนุมจำนวนเยอะอยู่แล้วแต่ว่าจำนวนของเจ้าหน้าที่ที่จะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ย มีเพียงพอไหมคะ
จำนวนทีมเนี่ยนะครับก็ในหลักการก็คือหมุนเวียนกันทำงานจับตลอดเวลานะครับก็แต่จำนวนชุดเนี่ยก็ต้องเรียนว่าไม่บ่งชัดว่าเท่าไหร่นะครับทีนี้รอปรับอีกทีหนึ่งอย่างที่เรียนว่าการเตรียมการแค่นี้ในแต่ละสำนักเช่นของสำนักแพทย์สำนักงานไปก็จะไปเตรียมชุด
ค่ะ ค่ะ
ปฏิบัติการเป็นชุดเคลื่อนที่นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อจะมีชุดเคลื่อนที่เร็วด้วย
ครับ ก็เป็นรถของศูนย์เอราวัณเนี่ยแหละครับรถพยาบาล
ค่ะ
นะครับ
เหมือนกับว่ามีการเตรียมพร้อมหลายระดับค่ะคุณจิรวรรณ
ครับ
ค่ะ
ทั้งกรณีที่เบื้องต้นแล้วก็หรือ ถ้าเกิดเหตุที่รุนแรงมากขึ้นตามระดับไปก็จะเตรียมพร้อมเหมือนชุดเคลื่อนที่เร็วเนี่ยจะต้องเป็นชุดที่นำหน้าไปก่อนเลยนะคะ เรื่องของอันนี้เป็นภาพรวมที่จะต้องเตรียมเขาเรียกว่าเตรียมพร้อมไว้แล้วนะคะไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตาม
ทุกระบบครับ ครับ
นะคะ
เจ้าหน้าที่เทศกิจของกรุงเทพมหานครแล้วคะผอ.คะที่จะต้องไป เป็นผู้ช่วยตำรวจ
ครับ
ตอนนี้เราเตรียมไว้เท่าไหร่คะ
ครับในจำนวนจะให้เห็นภาพคือถ้าในพื้นที่ที่ชุมนุมคือสำนักงานเขตดุสิตแล้วก็เขตใกล้เคียงนะครับก็จะเตรียมเจ้าหน้าที่เต็มกำลังเข้าไปช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
ใน จุดที่ตำรวจขอความช่วยเหลือมานะครับแล้วก็ในพื้นที่ที่จะมีการจราจรติดขัดนะครับในส่วนเกี่ยวเนื่องเทศกิจของสำนักงานเขตเหล่านี้ก็จะไปอำนวยการจราจรนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็จะเข้าไปในร่วมกับในการตรวจตราหาข่าวนะครับที่จะเป็นประโยชน์ต่อการปรับ
ค่ะ ค่ะ
การใช้กำลังของทั้งกทมนะครับ อีกส่วนหนึ่งเทศกิจของสำนักเทศกิจนะครับก็จะมาดูแลรักษาความปลอดภัยของศาลาว่าการกรุงเทพมหานครอีกหนึ่งชุดนะครับ
ค่ะ
และศาลาว่าการกรุงเทพมหานครเนี่ยเราก็จะต้องมีรถดับเพลิงรถส่องสว่างรถกระเช้ามาประจำเพื่อ
ค่ะ
สามารถเคลื่อนที่ไป บำบัดเหตุ เข้าถึงเหตุได้ทันทีนะครับเพราะเป็นศูนย์กลาง
ค่ะ ที่ต้องให้เจ้าหน้าที่เทศกิจเข้ามาประจำการดูแลรักษาความปลอดภัยที่ศาลาว่าการกทมเป็นเพราะว่าอะไรอะคะผอ.คะเพราะว่าจริงๆแล้วจุดมันก็อยู่ห่างไกลกับ
คือ ครับ
การชุมนุมอยู่เหมือนกัน
การประเมินสถานการณ์นะครับเรื่องความปลอดภัยในอาคารสถานที่ราชการอาคารสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นเขตพระราชฐานหรือชุมชนบ้านบุคคลสำคัญนี่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เป้าหมายที่ท่านผู้ว่าการกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญนะครับ
ค่ะ
ว่าไม่ให้มีการถูก ทำลาย หรือทำให้เสียหายนะครับเพราะมันเป็น สัญลักษณ์ของราชการ
ค่ะ อ๋อ
นะครับ
คือป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันไว้ก่อนครับ
ที่ให้เจ้าหน้าที่มาประจำการไว้
ครับผมครับ
เข้าพื้นที่ประจำการเมื่อไหร่คะ
ก็เช้าวันที่ 24 พฤศจิกายนนั่นแหละครับ
คือไม่ได้มีการเข้าพื้นที่เตรียมความพร้อมก่อนแต่ว่า24เนี่ยเขาชุมนุมกันเราค่อยเข้ามาตอนเช้า
คือ ครับก็ขอเรียนขยายความว่าในเรื่อง ยานพาหนะที่ก็เข้ามาก่อนแล้วครับเย็นวันศุกร์แต่
อ๋อค่ะ
ค่ะจะไปดูพื้นที่ไว้ก่อน
กำลังพลที่จะเข้า ส่วนหลักก็จะเข้ามาเช้าวันที่ 24 นะครับในส่วนของศาลาว่าการ
ค่ะ และต้องดูอีกด้วยว่าจะต้องอยู่ถึงเมื่อไหร่ด้วยนะคะแล้วแต่ประเมินว่าเขาจะ
ครับ ครับ
ได้ข้อสรุปมติในการชุมนุมกันแค่ไหนยังไงด้วยเดี๋ยว
ครับ
มีเรื่องของการจราจรด้วยนะการต้องประสานกับเจ้าที่จราจรอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต้อง
ค่ะ
ครับเรื่องการจราจรก็ทาง
เข้าไปพูด
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับปชน.ก็ได้เตรียมแผนไว้แล้วนะครับแต่ที่ของเทศกิจเนี่ยก็จะมีจุดที่ใกล้เคียงกับของจราจรก็ไปช่วยจราจรอย่างนี้เป็นต้นนะในพื้นที่การชุมนุมของ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เขตดุสิตนะครับ
ทีนี้ การประเมินสถานการณ์ของกอรมนกทมซึ่งมีทั้งตัวแทนจากกทมบชน.เจ้าหน้าที่ทหารด้วยตอนนี้ประเมินสถานการณ์กันยังไงคะผอ.
ครับในการประชุม ที่ผ่านมานะครับทางกทม.ก็ประเมิน ไว้ว่าทางผู้เข้าชุมนุมอย่างที่บอกก็ได้วางนัดหมายไว้ก็จะมีจำนวนถึงเป็นแสนเป็นล้านนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ก็นั่นก็คือเป็นสิ่งที่เขา ตั้งเป้าประสงค์ไว้แต่ในส่วนของ กรุงเทพมหานครเนี่ยมองในแง่พื้นที่เนี่ย ลานพระบรมรูปทรงม้าเนี่ยถ้าคนไปยืนอัดกันเนี่ยมันก็ประมาณสัก 70,000 นะครับตรงนี้เราก็
ค่ะ
จำนวนนี้ก็เป็นจำนวนที่เราก็ต้องรองรับสามารถที่จะวางแผนรองรับในส่วนอื่นได้นะครับ เราประเมินไว้อย่างนั้นแต่ทีนี้ จากการสื่อสารทั้งหลายนะครับทั้งฝ่ายสนับสนุนฝ่ายคัดค้านนะครับก็พยายามจะให้ข้อมูลต่างๆนานาก็อาจจะเป็นเหตุกระตุ้นได้
ค่ะ
อันหนึ่งที่คน ไทยก็มีสิทธิ์ที่จะไปชุมนุมจะไปรับทราบตรงนี้ก็
ค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับแต่อะไรก็ตามเนี่ยทางกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะท่านปลัดกรุงเทพก็ได้สั่งการให้ผู้อำนวยการเขตทุกเขตนะครับไปสอดส่องดูแลในชุมชนในพื้นที่และสร้างให้ทำความเข้าใจกับกลุ่มที่ทั้งจะมาสนับสนุนว่าให้ตระหนักถึงความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองนะครับ
ค่ะ
ไปทำความเข้าใจไม่ใช่สกัดใช่ไหมคะ
ครับ ไม่ใช่สกัด เพราะเป็นสิทธิ์ของประชาชนนะครับ
ค่ะ
ที่จะใช้สิทธิ์ในการมาร่วมมารับรู้นะครับแต่ให้ใช้สิทธิ์โดยความ
ค่ะ โดยสงบ
สงบนะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ก่อนนะคะผอ.คะแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องนะคะที่ทางกอรมนกทมเขาได้หารือกันนะคะพักสักครู่ค่ะ